Promise that you'll catch me.
สวัสดีครับผม NHR และวันนี้เราอยู่กันในเกม Riceburner เช่นเคย วันนี้ผมจะมาทำ Body Part เป็นตัว Body ของรถ ที่ต้องนำเข้ามาใหม่ แต่ว่าเราจะใช้ โครงรถเดิมของเกมเนี่ยเป็นแบบให้กับ โมเดลของเรากันนะครับ วันนี้ผมก็จะไป หารถมาสักคันหนึ่งเป็นโครงรถ เก่าๆนะครับ วันนี้เนี่ยที่ผมอยากจะทำผมจะทำเป็นนี่ครับ EZDX ก็ถ้า เป็นชื่อรุ่นรถก็น่าจะเป็น Civic EG 3 ประตูนะครับนี่คันนี้เลย นี่ผมก็จะซื้อมาอ้าว ปุ่มซื้อหายนี่ผมก็จะซื้อมาเลย โอเคซื้อเสร็จก็กลับ ผมก็จะไปหารถของผมนะ นี่เมื่อเราได้รถของเรามาเสร็จเราจะเอามันเป็น reference เป็นแบบของโมเดลเราก็ผมก็จะไปที่ Body Shop แล้วก็ใส่ชื่อรถนะครับคันนี้เป็น EZ แล้วก็ DX นะครับ Import Chassis ตัวนี้สีส้มตัวนี้เลย กดเข้าไปมันก็จะบอก ที่อยู่ไฟนะครับแล้วผมก็จะเอา กระจังหน้ามันไปด้วยกันชนหน้า Export ออกมา ผมจะเอา บังโคลนหน้าออกมาด้วย แล้วก็ ฝากระโปรงออกมาด้วย ประมาณ 3-4 อย่างนี้นะครับ โอเค ผมได้ทำการเอาออกมาเรียบร้อยคราวนี้เราก็จะไปหารถมาแทนเจ้านี่กันนะฮะ เช่นเคยเราก็อยู่กันใน GTA Insight เว็บเดิมเช่นเคยนะครับ สำหรับตัวรถนี้ผมก็ได้ไปหามาแล้วนี่จะเป็น EG คันนี้เลย สภาพก็จะเดิมๆผมก็จะดาวน์โหลดมา นี่กด Start ดาวน์โหลดไปเลย โอเคโหลดเสร็จเราก็จะไปหาตัวไฟล์ของมันกันเลย โอเค เข้ามาแล้วนะครับ นี่เราก็จะไปที่อยู่ของไฟล์ของมัน ผมจะเก็บไว้ในดาวน์โหลด แล้วก็ ตัวนี้เลยนะครับ นี่ ผมก็จะแตกไฟล์ไป ที่นี่แหละ โอเค เราแตกไฟล์มาเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ DFF กับ TXD เช่นเคย แล้วเราก็กลับมาอยู่กันกับโปรแกรม Z modeler เพื่อที่เราจะแกะตัวโมเดลของเราให้เป็นไฟล์ย่อยๆ เอาไว้ในลงใน Nomad นะครับ ไปเช่นเคยไปที่อยู่ที่เก็บไฟล์ของรถเรา นี่ผมก็จะเก็บไว้ที่นี่ กด accept ออกมา โอเค ได้แล้วเรียบร้อย ในวันนี้ผมจะมาสาธิตการทำ body ตัวรถเนี่ยเข้าไปในเกมแบบว่าไม่ต้องทับกับตัวเกมเก่านะ เราจะต้องตั้งค่าล้อ ตั้งค่า โช้ค ตั้งทุกสิ่งทุกอย่างครับ เอาเองหมด ก็จะมีพวกล้อ พวกโช้ค พวกเบาะนั่ง แล้วก็จะเป็นเรื่องเครื่อง การวางตำแหน่งเครื่อง แล้วก็ จะเป็นพวก เครื่องเสียง อันนี้เราก็ต้องตั้งเองทั้งหมดนะ ขั้นแรกเราก็จะ edit play part เราก็จะไปหา part เราก็จะดู part ก่อนนะครับว่าเราจะเอาอะไรออกมาบ้าง เพื่อให้ง่ายต่อการใช้เนาะ ให้ง่ายต่อการแบบ นั่นแหละ <laughs> ดูไปสักพักก็ มีหลายชิ้นอยู่นะที่เราจะต้องดึงออกมา อันแรกผมก็จะเอาอันนี้ออกมาก่อนเลย เป็น interior นะ export ออกมาเป็น obj accept ไป แล้วก็ accept ไป โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะ edit play part เหมือนเดิม แล้วก็ดูอะไรที่เราจะเอาออกไปบ้าง ตัวนี้ผมก็จะใส่รายละเอียดของ ในห้องเครื่องกันนิดนึงนะ นี่ Engine Bay ผมก็จะออกมาด้วย เราก็ Engine Bay เรียบร้อย เอา Engine Bay ออกเรียบร้อยนะ อันนี้เราก็ไม่เอา ตัวเครื่องเราไม่เอา พวงมาลัยไม่เอา เบาะหน้าเราก็ไม่ได้ใช้ เบาะหลัง ผมไม่ใช้แล้วกัน ผมไม่เอา นี่จะเป็นตัวโครงตัวแชสซี ตัวโครงนอกของมันผมก็จะ select node แล้วก็กดค้างปล่อย export เหมือนเดิมครับ obj accept แล้วก็เอาออกมา เราก็จะดู part ต่อไปกันเลย เมื่อสักครู่เราถึงแชสซีใช่ไหม ตัวพลาสติกแล้วก็ select node แล้วก็เอาออกมาเช่นเคย โอเค เรามาดู part ต่อไปกัน เราถึงสีเหลืองตัวนี้ ตัวที่ปัดน้ำฝนผมก็ไม่ได้ใช้นะ ตัวเบสอันนี้ เอาออกมาด้วยแล้วกัน มาสักครู่ถึงตัวเบสใช่ไหม นี่สีเหลืองตัวนี้ ไฟหน้าเราก็ไม่ได้เอาออกนะครับ แผ่นพื้นปิดท้าย อันนี้ผมก็จะเอาออกมาด้วย แล้วก็เลื่อนลงไปดูอันนี้ที่เราโน้ตไว้ Export ออกมา มาถึง Under ต่อไปก็ หมายเลข26 การแบ็กนะ กับตัวกระจกแล้วก็เอาออกมาด้วย มันก็จะอยู่ใน body ของเราเหมือนกัน นะครับ ถึง เรามาดูถึงตรงนี้ก็ไปต่อสเกิร์ตข้างก็ไม่ได้ใช้ ประตู นี่ ตัวนี้เราใช้แน่ๆฮะ แล้วก็จะเอาออกมาด้วย ไฟอยู่ไหนแล้วเนี่ย นี่ครับปูด ตัวนี้ โอเค ไปกันต่อครับ เราอยู่ที่ตัวนี้แล้ว แล้วก็หาไปต่อว่า body มันจะต้องมีอะไรบ้าง นี่ sunroof ผมก็จะติด sunroof ไปด้วย คันนี้ โอเค windscreen เอาออกไปด้วย ตัว fender ตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้ โอเค เราก็จะเอาออกมาประมาณนี้นะสำหรับตัว body รถของเรา ก็อันดับต่อไปเราก็จะไปที่โปรแกรม Nomad กันต่อเลย เข้ามา Nomad แล้วเนี่ย ก็เราเปิดหน้าใหม่ไปเลยนะครับ ลบวงกลมออกไปก่อน แล้วเราก็ import at the screen import add to screen นะ แล้วก็นี่ เข้าไปที่เก็บไฟล์ของเราจะอยู่ที่ดาวน์โหลด แล้วก็ Civic SIR นี่ แล้วเราก็กดไข่ปลาเลือกทั้งหมดไปเลย มันจะเอาแค่ไฟล์ OBJ เข้าแค่อย่างเดียวเนาะ เพื่อให้ง่ายต่อการเลือกนี่ มันก็จะมาตั้งๆอย่างนี้ ไฟล์ทุกไฟล์ที่เราเอามาจาก GTA เนี่ยครับ มันก็จะมาทรงตั้งแบบนี้ เราก็ต้องทำการหมุนนี่เลื่อนแถบขวามือ Gizmo แล้วก็ลูกศรไอคอนตัวนี้ แล้วเราก็เลื่อนลงมาให้สุด นี่ครับ เราจะใส่ช่องสีเขียวเป็น 180 กดโอเค แล้วช่องสีแดงตรงกลางเราก็จะใส่ 90 องศา มันก็จะตั้งตรงอย่างนี้อ่ะ ดูตัวอย่างจากอันนี้อีกทีหนึ่ง สีเขียวนี่ครับ ปุ๊บ เราใส่เป็น 180 สีแดงช่องกลาง เราก็จะใส่เป็น 90 โอเค มันก็จะตั้งตรงแบบนี้แหละ แล้วก็ทำทั้งหมดนะครับ ทำทุก part ทั้งหมด หมุนให้มันเป็นทางเดียวกัน แล้วค่อยจัดส่งกันอีกทีนะครับ ไปโอเค เมื่อเราทำการหมุนโมเดลของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ผมก็จะ add ไฟล์ตัวเกมที่เราเพิ่ง Export มาจากในตัวเกมออกมาเพื่อเป็นแบบให้เจ้าคันนี้ของเราแล้วกันนะ อันดับแรกก็นี่ครับไปที่นี่ที่เดิม แล้วให้เราเข้า Android Data แล้วก็ไฟล์ตัวเกมจะเป็น com.turismo น่าจะประมาณนี้นะ ขอหาสักครู่นะครับ Turismo เกม Riceburner โหมดดอยเนี่ยครับ แล้วก็กดเข้าไปเลย อยู่ที่ไฟล์ เป็นคำละเกมหาย นี่นะครับ ตัวนี้ <laughs> เข้าผิดขอโทษที ไฟล์แล้วก็ไฟล์ที่เราเอาออกมาเมื่อกี้ เมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็น EZ ใช่ไหม EZDX นี่ Hood Front Bumper แล้วก็ Front Fender เราก็จะตัดออกมาเลย แล้วก็มาที่นี่ที่เดิม ผมจะย้อนกลับแล้วก็ตั้งไฟล์ใหม่นะ เพื่อให้จำง่าย แฟ้มก็จะเป็นแฟ้ม base แล้วกัน กดเข้าไปผมก็จะวาง มันไว้ตรงนี้ 4 ตัว แล้วก็กลับไปที่ Nomad เหมือนเดิม ผมก็จะ import add to screen เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กลับไปที่ไฟล์ base เมื่อสักครู่นี้ ผมก็จะเลือกออกมาทั้งหมด เมื่อเราเลือกมาแล้วมันก็ อยู่ในเกมเรียบร้อยจะสังเกตได้ว่าโมเดลที่เราโหลดมากับ ตัวโมเดลที่ทางในเกมนะครับ มันจะ มีความใหญ่เล็กไม่เท่ากัน เราก็ จับโมเดลของเราเนี่ย เอาตัวใหญ่ๆแล้วกัน จับโมเดลของเราลดสเกลลงนะครับ นี่ไปที่ปุ่มลูกศรนี้เหมือนเดิม แล้วก็มาที่สเกล เราดูติ๊กถูกตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้า ให้มันขึ้นแค่สีแดง ถ้ามันขึ้น3สีอย่างนี้ก็มันจะลดตามเส้นนะครับ กว้างยาวสูง เราอยากจะให้มันคงรูปเดิมก็ ติ๊กถูกไว้ ให้มันเป็นสเกลเดิมแต่ว่าจะลดขนาดลง เราก็ค่อยๆปรับสเกลดูนะครับ ผมก็ไป 0.9 ไปก่อน แล้วก็ดูว่ามันใกล้เคียงไหม อย่างนี้ก็ใกล้เคียงของเดิมมากแล้วนะครับ ผมก็จะใช้สเกลเนี่ย 0.9 ปรับกับทุกอันเลยนะ นี่นะครับ เบส นี่ก็ผมก็จะปรับเป็น 0.9 นี้เราก็จะทำสกิปไปเนาะ โอเค เราก็ได้ไฟล์รถของเรา ได้ปรับสเกลไฟล์รถของเราเรียบร้อยแล้วนะ นี่ มันก็จะใกล้เคียงกับรถในเกม มากแล้วนะครับนี่ โอเค คลิปต่อไปจะเป็น part 2ละกัน part นี้ผมก็ จะตัดไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยว part ต่อไปผมจะมาสอนการ ลดขนาดโมเดลสเกลแล้วก็ เอาไฟล์เกมเข้าไปในเกม แบบสร้างใหม่เลยนะครับ เป็นชื่อ รถของเราเลยไม่ได้ใช้ชื่อเดิมแล้วนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับ สวัสดีครับ